สุภโชคบินลัดฟ้าร่วมทัพคอนซาโดเล่ซัปโปโร ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru โดย Razer Benz ในวันนี้ วันนี้ครับก็เปลี่ยนมาดูเรื่องราวของข่าวนักเตะไทยของเรากันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับก็มีข่าวคราวว่ามีนักเตะอีกหนึ่งรายครับ สัญชาติไทยทีมชาติไทยของเราครับบินลัดฟ้าไปยังแดนประดิบไปหาความฝันนะครับในศึกเจลีก และเขาคนนี้ก็คือเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ได้ถูก confirm เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะย้ายจากบุรีรัมย์นั้นไปอยู่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนั่นเองนะครับทางด้านของคุณเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้เปิดเผยว่านายฮิโรคาสุมิกามิครับประธานสโมสรของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับได้เดินทางมาพบปะพูดคุยกันเรียบร้อย เรื่องของการยืมตัวเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติคนนี้ไปร่วมทัพนะครับแล้วก็เขาคนนี้จะเป็นผู้เล่นใหม่ของซัปโปโรนะครับ โดยทำการสัญญายืมตัวไปที่ หก เดือน และต่อได้อีก หก เดือน เพราะออปชั่นซื้อขาดในอนาคตขึ้นอยู่กับฝีเท้าของเจ้าเช็คแล้วนะครับ ว่าจะยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ นอกเหนือจากข้อตกลงเรื่องของการดึงเจ้าเช็คคนนี้ไปร่วมทัพแล้วนะครับ ทางด้านของซัปโปโรนั้นทำข้อตกลงเรื่องการพัฒนาฟุตบอลอะคาเดมี่ร่วมกับทางบุรีรัมย์ด้วยนะครับ แล้วก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับทางระหว่างบุรีรัมย์กับซัปโปโรอีกต่างหาก ซึ่งจะทำให้เกิดความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนของทั้งสองเมืองอย่างแน่นอนครับ จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนครับระหว่างบุรีรัมย์กับซัปโปโรนะครับ ด้านสำนักงานข่าวโฮชิ ดอท นิวส์ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าบรรลุข้อตกลงจริงๆ ในการยืมตัวระหว่างเจ้าเช็คกับซัปโปโรนะครับ โดยระบุว่าซัปโปโรปิดดีลกับแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อย และคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ นอกจากนี้ครับสำนักข่าวดังนี้นะครับยังบรรยายสรรพคุณของเจ้าเช็คว่าเป็นผู้เล่นที่ติดทีมชาติไทยมาแล้วชุดใหญ่นะครับตั้งแต่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี แม้จะสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตร แต่โดดเด่นด้วยการเล่นเกมรุกมีสปีดที่ยอดเยี่ยม และก็กล้ากระชากลากเลื้อย คล้ายๆกับเจชนาธิปสงกระสินเลยทีเดียวนะครับผม เรียกได้ว่าทางด้านของ โฮชิ ดอท นิวส์ นั้นได้ประกาศสรรพคุณของเจ้าเช็คคนนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ โดยการได้สุภโชคคนนี้ไปเสริมทัพเนี่ยถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาแนวรุกของคอนซาโดเล่ซัปโปโรในในตัวด้วยครับ เพราะในฤดูกาลนี้ครับตัวรุกหลักๆเนี่ยอย่างชินโซฮิโรกิแล้วก็ทัตสึโยชิโอกาชิวะเนี่ยทำผลงานได้แย่แล้วก็น่าผิดหวังมากๆนะครับในฤดูกาลนี้แถมยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกด้วยนะครับในผลงานของทีมตอนนี้ซัปโปโรอยู่ที่ เก้า ของตารางมี สิบเจ็ด แต้มจาก สิบสอง นัดที่ผ่านไปนะครับ แล้วก็โดยการที่เจ้าเช็คนั้นอายุไม่เยอะนะครับ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยแต่เขาคนนี้คว้ามาแล้ว สิบ รายการนะครับในการคว้าถ้วยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แชมป์ไทยลีก สาม สมัยครับ ลีกคัพ สอง สมัย แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สอง สมัย
เอฟ เอ ครับ โตโยต้าพรีเมียร์คัพ และก็ไทยแชมเปี้ยนชิพคัพอย่างละหนึ่งสมัยนะครับนอกจากนี้ครับล่าสุดครับเจ้าเช็คคนนี้เพิ่งช่วยให้บุรีรัมย์นั้นคว้าแชมป์รีโวไทยลีกสมัยที่เจ็ดมาครองได้สำเร็จด้วยนะครับและยังเหลือลุ้นแชมป์อีกสองรายการครับคือรีโวลีกคัพและก็ช้าง เอฟ เอ คัพโหเรียกได้ว่าถ้าได้ปีนี้จะเป็นทริปเปิลแชมป์เลยทีเดียวนะครับผมและแน่นอนเลยครับว่าสาเหตุที่ซัปโปโรนั้นต้องการตัวเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติคนนี้ไปร่วมทัพเพราะว่าครั้งหนึ่งเจ้าเจชนาธิปสงกระสินของเรานั้นเคยพูดเอาไว้นะครับผ่านทางรายการฟุตบอลวาไรตี้ว่าสุภโชคคนนี้แหละที่มีโอกาสไปเล่นที่เจลีกเขาคนนี้เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่ดีมากๆและถึงเวลาแล้วที่เจ้าเช็คคนนี้จะก้าวไปสู่อีกก้าวหนึ่งแห่งเอเชียนั่นเองครับสุดท้ายครับซัปโปโรและก็ทีมผู้บริหารนั้นมาคว้าตัวเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติคนนี้ไปร่วมทัพจริงๆนะครับผมทีนี้ครับมารอดูเลยครับว่าเจ้าเช็คผลงานจะเป็นอย่างไรในการเล่นที่เจลีกถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นอนาคตไกลอีกยาวๆอย่างแน่นอนนะครับผมแน่ของเจ้าเช็คครับเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์นะครับแล้วก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ประเดิมสนามให้กับบุรีรัมย์เกมแรกเมื่อปีสองพันสิบห้าครับแล้วก็ตอนนี้ครับลงเล่นไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบนัดยิงสี่สิบสองประตูกับอีกยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับแล้วก็ผลงานฤดูกาลล่าสุดนั้นผลงานดีเลยนะครับเล่นไปยี่สิบหกนัดเล่นไปทั้งหมดเนี่ย สองพันแปดสิบห้า นาทีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง ยี่สิบห้า นัดสำรองเพียงแค่นัดเดียวนะครับยิงไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นอกจากนี้ครับต้องมารอดูนะครับว่ารีโวคัพกับช้าง เอฟ เอ คัพนั้นจะทำได้ไหมนะครับผมนะก็ต้องมารอดูนะครับว่าเจ้าเช็คกับซัปโปโรนั้นผลงานจะเป็นอย่างไรยืม หก เดือนมีการขยายเพิ่มอีก หก เดือนถ้าเล่นดีมีโอกาสซื้อขาดคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดีลนี้ของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแต่สำหรับผมโคตรภูมิใจครับนักเตะไทยของเราไปยังต่างแดนอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ครับมันจะเป็นธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทันหรือว่าจะเป็นทางด้านของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็เคยไปมาแล้วมารอดูนะครับว่าเจ้าเช็คผลงานจะเป็นอย่างไรและนักเตะคนต่อๆไปจะมีใครไปต่อหรือเปล่าครับก็มีพวกวีระเทพป้อมพันธ์ก็มีข่าวคราวกฤษดากาแมนก็มีข่าวคราวเหมือนกันยังไงก็มารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรครับไงฝากติดตามช่องของ StepGuru วันนี้เดซเบนลาไปก่อนฝากติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru